สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจิ Family นะฮะ เป็นคลิปแรกนะครับของช่องแรกของเรานะครับเป็นช่องรุจิ Family นะครับเกี่ยวกับสามพี่น้องก็คือผมจะทำคอนเทนต์ลงในแต่ละวันนี่แหละที่ทุกคนถามนะดูแลสุขภาพร่างกายแฟชั่นต่างๆแล้วก็จะมีชีวิตป่วนๆก็เพื่อความไม่น่าเบื่อทุกคนก็เอาเป็นชีวิตสามพี่น้องดีกว่านะครับจะได้มีอะไรกิมมิคอะไรทุกคนรับชมกันถ้าตอบเพลงฮะ
Okay.
โอเคมาเริ่มที่คลิปแรกของเรานะครับ Q and A ที่ดองทุกคนไว้อย่างเยอะมากนะครับมหาศาลทุกคนต้องขออภัยทุกคนด้วยไม่ได้กะจะดองนะทุกคนแต่แบบพอจะตอบทีนึงก็แบบ อะไรครับทุกคนมันเยอะเกินไปทำเป็นคลิปลง YouTube ไปเลยแล้วกันเยอะขนาดนี้มาทุกคนเริ่มที่คำถามแรก
ออกกำลังกายของพี่ครับ
การออกกำลังของผมนะฮะนี่ นี่ครับผม this <laughs> เราเล่นครับแต่จริงๆมันก็ช่วยนะทุกคนมันได้ใช้หลายหลายส่วนนะครับแต่เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับการออกกำลังกาย
พี่ตัดผมร้านไหนคะ
ทุกคนจริงๆก็ตัดร้านแถวบ้านแต่ว่าร้านที่ผมตัดบ่อยที่ช่วงก่อนโควิดไปตัดนะแนะนำมีชาดานะครับแล้วก็ฟินิกซ์
มีอะไรจะถามแต่พี่น่ารักจังครับ
Ronaldo and Luis Suarez.
ต่อเลยครับผม
เทปพี่ดีแบบดีมากอยากถามว่ามีอะไรเป็น inspire ครับ
ตัวเองครับ เราเล่นนะครับผมก็ inspire ในเรื่องการแต่งตัวนะทุกคนก็เป็นซีรีส์เกาหลีที่ดูบ่อยๆเลยนะครับก็มี Wisdom K ทุกคนแล้วก็พี่โทมัสไปติดตามเขาได้นะครับแต่อย่าลืมติดตามผมก่อน
อยากได้คอนเทนต์แต่งตัวสำหรับคนตัวเล็กบ้างครับ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวจะจับไอ้ตัวเนี้ยฮะมาแต่งให้ทุกคนดูนะครับถ้าเกิดให้ความร่วมมือนะฮะทุกคนก็เม้นต์กันมานะครับ
ตัดผมทรงอะไรเหรอครับ
อันนี้เรียกว่าทรง two box นะครับอันนี้ตอบแบบไม่กวนนะ มันคือ two box ทุกคนแล้วก็ผมได้ทำคลิปสอนคลิปนี้ให้ใน TikTok นะทุกคนทั้งเซตผมแล้วก็บอกช่างยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าช่างหลายหลายท่านที่ไม่เข้าใจคำว่า two box ก็เอาคลิปนี้ให้ดูได้นะครับผม
ช่วยปักหมุดรีวิวเสื้อผ้าหน่อย
เอาไปเลยครับผม Novel Novel นะครับแล้วก็ Novel
ขายที่วันอยู่บ้านทำอะไรบ้าง กินนอนกินนอนดูซีรีส์กินนอนกินนอนตื่นขึ้นมาใช้หนูไปทำงานกินนอนกินนอน อยากให้พี่ทำ One Day with me
วิทย์ใครนะ
with me
วิทย์มีโอเคครับเดี๋ยวต้องไปถามมีก่อนว่าว่างไหมนะครับผม
อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสามนะครับตอนนี้แก่แล้ว
สูงเท่าไหร่และน้ำหนักเท่าไหร่
สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดน้ำหนักเจ็ดสิบครับ
ทำงานนะคะ
เราถือคติว่าถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่ตกงานนะครับทุกคน
ไปไปไปเรื่อยจริงๆ
ทำงานอะไรจริงๆเราก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่นะครับสามแบรนด์นี้นะครับตึงตึงตึงก็คือน้ำแร่นะครับอันนี้ก็คือขายอยู่ตาม market เราก็ส่งให้ตามบ้านต่างๆอันนี้ยังไม่ได้ลงออนไลน์นะทุกคนเพราะว่า นะครับยังไม่มีเวลาเราเอามาลงออนไลน์เลยนะครับส่วนอันนี้เป็นแบรนด์สกินแคร์นะครับก็ทำมาเนิ่นนานแล้วครับทุกคนแบรนด์เลพีมตอนนี้ก็มีเซรั่มกับตัว test ของโฟมล้างหน้ากำลังจะเข้านะครับทุกคนก็ไปตามไปอุดหนุนกันได้นะครับดีแน่นอนดีแท้แน่นอนทุกคนก็ดูภาพผิวหน้าผมหรือว่ารีวิวจากอีกมากมายทั่วสารทิศที่หน้าเพจก็ได้นะครับผมทุกคนจะเห็นว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยขายของเลยเพราะผมเน้นว่าแบบใช้ให้ดูดีกว่าทุกคนไปดูหน้าเพจแล้วก็ดูผลลัพธ์กันดีกว่าเนาะแล้วก็
Okay.
อันสุดท้ายก็คือแบรนด์โนเวลนะครับที่เพิ่งเปิดมาเพราะว่าด้วย TikTok ด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วทุกคนสนับสนุนกันดีมากเรื่องของแฟชั่นอันนี้ก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้เอากำไรอะไรมากทุกคนอันนี้เปิดมาเพื่อแบบ passion นะครับทุกคนก็อุดหนุนกันได้มันถูกมากทุกคนแล้วก็เนื้อผ้าดีมากนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเกิดใส่ไม่ดีหรือว่าแบบอยากเราแต่งตัวแบบไหนดีอะไรเงี้ยลองสอบถามคุยกันได้นะครับซึ่งว่าเราอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าเผื่อ taste ตรงกันอะไรเงี้ยก็เผื่อจะช่วยเหลือกันได้นะครับ มาต่อกันที่ day ทูนะฮะ Q and A คือ มันเยอะนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนเรามีธุระด่วนตอนนั้นเนาะจำไม่ได้แล้วก็เลยตัดการทำไปนะครับมาตอนตรงนี้แล้วทำยังไงถึงหล่อเหมือนพี่ครับเดี๋ยวให้ผมให้ดูคนถามนะทุกคน <laughs> คนถามก็หล่อขนาดนี้อยู่แล้วไม่รู้ถามต่อไปนะฮะ พี่เป็นคนเชียงใหม่เหรอครับเอ้ยเก่งจังเลยเราอะรู้ได้ไงคือผมเป็นคนเกิดที่เชียงใหม่คือมาอยู่กรุงเทพได้นานแล้วนะผมย้ายมากรุงเทพตอนป หกนะครับจบป หกแล้วมาอยู่กรุงเทพเลยฉะนั้นหลายคนก็จะไม่รู้ว่าผมเป็นคนเชียงใหม่นะครับซึ่งนั่นแหละครับผมอายเป็นคนเหนือเหนือพูดไงผมพูดเหนือไม่ได้นะแต่ฟังรู้เรื่องนะฮะ
ตอนอยู่เชียงใหม่เรียนที่ไหนครับ
ตอนอยู่เชียงใหม่เรียนมงฟอร์ตนะครับ แล้วตอนกรุงเทพก็เรียนอาสัมครับมีสารศาสตร์อยู่ปีสองปีแล้วก็ย้ายมาเรียนอาสัมครับที่กรุงเทพแล้วก็ขึ้นมหาลัยเกษตรนะครับโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวจบคลิป
Okay.
Q and A ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าที่เหลือจะเป็น feel แบบอยากให้พี่ทำคลิป vlog อยากให้พี่ทำคลิปออกกำลังกายแต่งตัวนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นคอนเทนต์เป็นคลิปลง YouTube เลยแล้วกันเนาะจะได้แบบให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะรู้จักกันมากขึ้นก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาเอ่อ Q and A เข้ามาเล่นกันเข้ามาถามกันเยอะขนาดนี้นะครับใครที่ไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้ติดตามคอนเทนต์ในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ ลากันไปให้ดูนะฮะสภาพหลังกล้องนะฮะเด็กติดเกมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรเขาเรียกว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ฮะทุกคน
เอ้ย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 วันวันนั่งทำอะไรนั่งทำอะไรเนี่ยซื้อมาแล้วโหไม่เลิกเลยไม่เลิกเลยยึดดีไหมทุกคนยึดดีไหม
ไม่ควรครับเพราะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ทุกคนติดตามกันแล้วฝากทุกคนติดตามกัน
ฝากกดไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมในช่องเอ่อจ็อบบี้นะครับผมฝากด้วยนะฮะ
ไอ้เวนผิดช่อง อีกรอบนึง
ฝากด้วยนะครับ ช่องกร
ดังอีกโอ้โหไปละ เจอกันทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งร้อย Subscriber ด้วยนะจ๊ะ